ผมชื่อเด็กชายฤทธิ์ขวัญสอนเล่นชื่อดวง ผมมีพี่เลี้ยงชื่อว่าพี่ดานะครับ พี่ดาเป็นเหมือนพี่สาวของผม พี่ดาชอบทำไข่เจียวที่ผมชอบ บางครั้งก็ไปรับผมที่โรงเรียนบ้าง สอนผมพูดภาษาพม่าด้วย มิงกะลาบา เลอเลอผมก็พูดไม่ค่อยเป็นอยู่ดีนะ
ชื่อสอนสมนหวังเพิ่มพิทยานะคะ ปกติแล้วเนี่ยจะมีแม่บ้านชื่อพี่มั่นเป็นแม่บ้านชาวลาวอะค่ะมาช่วยงานที่บ้าน
สวัสดีครับ ชื่อสุรเชษฐ์หวังเพิ่มพิทยานะครับ หลังจากเริ่มมีภรรยาและลูกนะครับ คิดตัดสินใจว่าต้องน่าจะมีแม่บ้านมาช่วยทำงานบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าเวลาส่วนตัวน้อยลงมากๆ นอกจากต้องดูแลลูกแล้วยังต้องทำงานบ้านเอง ก็เลยตัดสินใจที่จะจ้างแม่บ้าน
สะดวกขึ้นมาก เพราะว่าด้วยความที่มีลูกอะค่ะ ก็คือมันยิ่งเห็นคุณค่าและความสำคัญของพี่แม่บ้านเยอะมากขึ้นเลย เพราะว่าลูกก็จะตามติด เพราะฉะนั้นพอการที่มีพี่เขามาเนี่ยช่วยให้ทุกอย่างในบ้านมันสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ดูดีอย่างที่มันควรจะเป็นค่ะ
สวัสดีค่ะ จิตราธรรมลงวิทยวัฒน์พงศ์นะคะ ขอเรียกตัวเองว่าคุณแม่นะคะ คุณแม่ยังมีคุณแม่ของคุณแม่ ซึ่งอายุ เก้าสิบสอง ปี นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีสมาชิกอีก สาม คน พี่เชา พี่วันเขาสัญชาติไทย แล้วก็ฟ้าสัญชาติพม่า พี่เชากับพี่วันเนี่ยอยู่กับเราร่วม สี่สิบ ปี เราเราไม่ได้เรียกคนรับใช้นะคะ เราเรียกผู้ดูแลแม่บ้าน พ่อบ้านนะคะ คำนี้น่าจะเหมาะสมกับเขามากกว่านะคะ
ถ้าพี่ดาไม่สบาย ผมก็อยากให้พี่ดาไปหาหมอดีๆ จะได้อยู่กับผมไปนานๆ แล้วก็จะได้เล่นกับจูดี้ที่เป็นหมาด้วย
ก็คิดอยู่ว่าถ้าเป็นแม่บ้านแล้วไม่มีระบบประกันสังคมช่วยเหลือเนี่ยก็ยากหน่อยเพราะว่าเกิดเขามาทำงานกับเราแล้วมีอุบัติเหตุเงี้ยเราก็ต้องดูแลเขาแต่ว่าพอมีประกันสังคมก็ช่วยแบ่งเบาภาระของเรา
คือจริงๆแล้วกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการลาคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันจำเป็นสำหรับลูกจ้างในทุกๆหน้าที่อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าท้องหรือต้องคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาต้องหยุดงานไปเลย ซึ่งยิ่งถ้าเป็นคนต่างด้าวก็อาจจะทำให้ต้องแบบกลับบ้านไปเลย ซึ่งพอเขาต้องกลับบ้านหรือว่าเขามีปัญหาอย่างเงี้ยมันก็กระทบต่อเรา เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แรงงานทุกคนในจุดเนี้ยเข้าถึงการจัดการที่ดีในส่วนนี้ด้วยอะค่ะ
เราเนี่ยเป็นนายจ้างนะคะเพราะนั้นเราเองก็ต้องดูแลผู้ดูแลเราก็มานั่งนึกว่าสิ่งที่เขาควรจะได้รับสวัสดิการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะมีด้วยนะคะเพียงแต่ position ในการทำงานเนี่ยแตกต่างกันจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในบ้านเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกอุ่นใจแล้วเขาเองเหมือนกับผู้ผู้จัดการในบ้านอะซึ่งคำว่าประกันอะมันมันคือการลดความเสี่ยงเป็นทูอันนึงให้นายจ้างบริหารจัดการลูกจ้างที่อยู่กับเรานะคะเขาเองก็รู้สึกสบายใจนอกจากนายจ้างจะดูแลเขาแล้วก็ยังมีในเรื่องของประกันสังคมยามเขาแก่ชราเนี่ยประกันสังคมก็ดูแลเขาด้วยเฉกเช่นเดียวกับตำแหน่งต่างๆที่คุณออกไปทำข้างนอกอ่ะ
ผมอยากขอบคุณพี่ดาที่คอยดูแลผมมาโดยตลอด ผมรักพี่ดานะ
เหมือนเหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ช่วยทำให้ทุกๆอย่างในในบ้านนี้มันดำเนินไปได้อย่างดี
ขอบคุณพี่พี่แม่บ้านนะครับที่ช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นในการดูแลภรรยาและลูกนะครับรรู้สึกเลยว่าการอยู่กับลูกเนี่ยมันสำคัญอยากจะใช้เวลาตรงนี้ให้มากๆคุณแม่บ้านก็มาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ให้
ปัจจุบันคุณยายก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ลูกๆก็อยู่ข้างนอกนะคะต่างคนต่างก็ไปสร้างครอบครัวนานๆก็จะมีมาวิสิตคุณยายมาเยี่ยมคุณยายเพราะนั้นขอบคุณทั้งสามคนด้วยความจริงใจนะคะขอบคุณจริงๆ